สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว All New D-Max สองพันยี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Highlander ตัวสูงนะ ใส่เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด สีดำเงานะครับ รัดด้วยยาง Nitto เอส ดี นะครับผม ล้อจะเป็นงาน เอ่อ MK Sport นะครับ เป็นสีดำเงาหยอดแดงนะครับ ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะ รัดด้วยยาง Nitto นะครับ สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ล้อจะค่อนข้างที่จะพอดีซุ้มนะครับ มีล้นปิ่มๆนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้มีโป่งสูงนะครับ ใส่ล้ออย่างเดียวนะครับ คันนี้ไม่ได้โหลดไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ใส่ฝาหน้านะครับ เป็นของ Monza นะครับ ความสูงเดิมทุกอย่างนะครับ ที่เราเห็นนะครับ เป็นสีตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ตัวนี้มีฝาหน้าให้ด้วยนะครับ ฝาหน้าก็จะเป็นของ Monza นะครับ นี่นะครับ ตัวล้อด้านหน้าก็ปิ่มๆนะครับ ไม่ล้นมากนะครับกำลังพอดีพอดีนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูล้อกันต่อ เดี๋ยวดูความสูงเดิมก่อนเลยนะครับ นี่คือความสูงด้านหน้าเดิมๆของรถตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอามือสอดเข้าไปนะครับ ว่าความสูงเหลือกี่ นิ้วมือผมนะครับ ตอนนี้เป็นห้านิ้วมือผมกับอีกประมาณ สองนิ้วก็อยู่เจ็ดนิ้วมือผมนะครับ ตอนนี้ความสูง ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดนิ้วมือของของผมนะ มือผมนะ ด้านหน้าเจ็ดนิ้วมือนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ล้อเดิมคันนี้ที่เป็นขอบสิบแปดผมรับเทิร์นอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ โอ้ ระยะเหลือต้องมี เก้านิ้วมือนะครับเก้านิ้วมือของผมนะครับ เป็นนิ้วมือผมนะ เก้านิ้วมือนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนั้นจะเป็นเจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วมือผมนะครับ ข้างหลังเป็นเก้านิ้วมือ นี่นะครับ ความสูงเก้านิ้วมือด้านหลังนะครับ ด้านล่าง ด้านหน้าเจ็ดนิ้วมือนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ สามหมื่น ต้นๆนะ หักลบ สองหมื่น ก็เพิ่มเงินประมาณหมื่นกลางๆนะครับ หมื่นนิดๆ โอเค เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผม ตัวนี้เป็นล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยกนะครับ เอส ยู วี ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะครับ เป็นสีดำเงานะครับผม ดำเงาหยอดแดงนะ รัดด้วยยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ นี่นะครับ สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ ตัวล้อจะเป็นงาน MKsport ล้อเบา Flow Forming นะครับ อ่า เป็นสีดำเงาเลยนะ ไม่ใช่ด้านนะครับ เป็นดำเงานะครับ ก้านก็เป็นมิติยกนะครับ เอส ยู วี นะครับ ส่วนล้อส่วนยางจะเป็นของ Nitto รหัส สี่สองศูนย์ เอส ดี จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นผลิตมาเลนะครับ ตัวนี้ ตัวยางก็จะมีริมกาดป้องกันขอบล้อเหมือนกันนะครับ สบายๆนะครับ แก้มก็จะอ้วนๆเลยนะ อ้วนๆป่องๆ ใครชอบแก้มอ้วนๆป่องๆ เต็มๆนะครับ จัดได้เลยนะครับ ยางใช้งานดีมากๆครับตัวนี้ แนะนำนะครับ เป็นประมาณ สี่พัน กว่าบาท สี่พันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของล้อนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์ ตัวสูง มีสีดำ สีเทากันเงา แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ มีทั้งด้านและเงานะครับ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีหลายงานนะครับ งานที่เป็นล้อเบาก็จะเป็นงาน เค เอ็ม นะครับ กระบวนการยางแล้วก็ เอ็ม เค นะครับ ของพี่หนุ่มเม้งนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ